สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ วันนี้มีวัตถุมงคลมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับอันนี้เป็นพระขัน พระขันของหลวงปู่ทวดนะครับ อันดับต่อมาก็เป็นพระขันนะครับ พระขันพระปิดตา สายมูเข้ามาชมได้นะครับ ใครที่ไม่ชอบเราก็ไม่ว่ากันนะครับ พระขันพระปิดตาอันนี้เล่นกันอยู่ที่หลักร้อยนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล องค์ถัดมานี่ก็เป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตา วัดหลังสารประสิทธิ์นะครับ อันนี้เป็นชื่อวัด เนื้อสวยอยู่ องค์ถัดมานะครับเป็นพ่อปู่ฤาษี ด้านหน้าท่านก็จะมีครกวางอยู่นะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ วัตถุมงคลก็ย่อมเป็นสิริมงคลอยู่แล้วสำหรับ ท่านที่ชอบนะครับ สายมู นะครับพ่อปู่ชีวก องค์ถัดมานะครับ นี่เป็นหนุมาน หนุมานนั่งแท่น แต่ละคนความชอบจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้เป็นหนุมาน นั่งแท่น องค์ถัดมานะครับ เป็นต่อ เขาจะมีต่อเงินและก็ต่อทองนะครับ อันนี้เป็นต่อทอง ต่อทองเลือกทรัพย์ ค้าขายกำไรงามนะครับ นี่ ต่อเงินต่อทอง องค์ถัดมานี่เป็นองค์พระพิฆเนศนะครับ เป็นแหวน แหวนทองเหลืองนะครับ อันนี้รอยใช้งานมาแล้วนี่ นะครับ รูปทรงของแหวน แต่องค์ท่านยังสวยสมบูรณ์อยู่นะครับ องค์พระพิฆเนศองค์ท่านยังสวยสมบูรณ์ นี่ ทางด้านความรักความเมตตา แล้วก็โชคลาภนะครับสำหรับองค์พระพิฆเนศ กวีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ